นะสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะ ไปกันต่อ กับ Ford Ranger เนี่ย อ่ะกับคันนี้นะฮะ เมื่อวันก่อนที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับสำหรับงาน ที่รถ ไปทำการรีแมพมานะ แล้วก็ ล็อคไฟล์มานะ ทำให้กล่องนั้นไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะเข้าไปแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็คันนี้ก็ ใช้เวลาเบิกกล่องอยู่ประมาณ สองสาม วันนะกล่องมาแล้วนะ ต้องทำการ เปลี่ยนกล่องใหม่นะครับ ต้องเปลี่ยนกล่องใหม่ หลังจากนั้นแล้วค่อย ออกวิ่งทดสอบเช็คโค้ด กับปัญหาของคันนี้นะ ก็ที่ไฟประแจเด้งไฟประแจโชว์นะครับ แล้วรถ drop ลง ปัญหาคือต้องเช็คโค้ดก่อนเช็คให้เจอก่อนนะครับ แต่การแก้ไขไฟล์นะมันเข้าไปทำไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันเลยเป็นปัญหาสำหรับเรานะ ฉะนั้น ต้องเปลี่ยนกล่องเท่านั้นนะ ถึงจะทำ อะไรต่อเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าทำไปไม่ตรงจุดก็เสียเงินฟรีนะครับ อ่าประมาณนี้นะ กับคันนี้ก็ จะโปรแกรมกล่องก่อนนะครับ
R R M E
อันนี้ อาร์ เอ็น เจ
ไม่ใช่อันนี้ E E B สาม
อ่า
G
อี บี สาม จี ดูตรงนี้ มองไม่เห็นอะ
พูดมัน
อ่า อี บี สาม จี นะครับ
อันนี้เป็น R M E B สาม A
ไป
ก็เหมือนไอ้คันนั้นอะเอเวอเรสต์อะ
part มา part ใหม่นะครับ กล่อง
สามสอง
part ไม่ตรงกัน
พาร์ทวิ่ง
เดี๋ยวเรา จะโปรแกรมกล่องเข้าไปนะครับ ใช้คอมสองเครื่องนะคันนี้นะ
เก็บไว้
ไม่ธรรมดานะ <laughs> ทำงานฟอร์ดนะ
เก็บไว้เป็นอนุสรณ์
เก็บไว้ใช้อะไรไม่ได้กับใครไม่ได้เอาไปใส่คันไหนก็ไม่ติดปลดอะไรก็ไม่ได้ ดูดอะไรก็ไม่ออกโยนทิ้ง เอาไว้เป็นที่ระลึกเจ้าของเอาไปเลย ครับคันนี้นะครับ เรา สตาร์ทติดแล้ว <laughs> เราสตาร์ทติดแล้ว แล้วก็เป็นไฟล์โรงงานแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็น่าจะเอาขาคันเร่งขึ้นนิดนึงนะ งาน รีแมพฟอร์ดเปิดนะผมบอกเลยนะครับ เราใช้โปรแกรมแท้เข้าไปทำดีกว่านะฮะจบ นะไม่ค่อยมีปัญหา คันนู้นก็เหมือนกันนะคันนั้นก็ เรา อัปเดต พี ซี เอ็ม แล้วก็ จัดการไฟล์ให้ใหม่ คืนไฟล์โรงงานเหมือนกันนะคันนั้นนะแต่คันนั้นไม่ได้ล็อกกล่องมานะครับ คันนั้นนะง่าย อ่าไม่ล็อกกล่องมาแต่คันเนี้ย เอฟ ซี ต้องเสีย กล่องหนึ่งใบนะฮะนี่กล่องเบิกศูนย์นะครับ หนึ่งใบเลย นะ เดี๋ยวเรา up step ให้ เอาเบาๆนะเพราะว่าแกบอกว่าเอา stand เอาดีกว่าเดิมไม่เดิมนะไม่อยากจะไม่อยากจะแรงมากเดี๋ยวมันจะมีผลเสียมาแต่จริงๆถ้ามันอยู่ใน range ของ อ่าโปรแกรม อยู่ใน range เนี้ยรถไม่มีพังนะ เอฟ ซี เราทำไปหลายท่านแล้วนะครับ อ่าบางท่านก็ขับมาแล้วก็ทำการ up step เพิ่มอีกนิดนึงนะ เอาคันเร่งไวขึ้นนะ อัตราเร่งดีเนี่ย เวลาวิ่งแซงอะไรเงี้ยอ่าได้นะฮะอันนี้ใช้เวลาไม่นานนะประมาณไม่เกินชั่วโมงนะครับแต่ว่าคันนี้มันต้องมีการเปลี่ยนกล่องก็จะช้าหน่อยนะ อันนี้ก็รอไปครึ่งวันแล้วนะครับ อ่ะกับปัญหานี้นะฮะ จำไว้นะฮะเวลา รีแมพ นะครับอันตรายมาก นะ กับคันนี้นะเจอจนได้นะฮะ <coughs> สำหรับไฟประแจเด้งนะ คืนไฟล์เดิม ตรวจเช็คตรวจสอบ เจอ เทอร์โบเสียเทอร์โบพังนะครับเทอร์โบที่ใช้เป็นของเทียบนะครับ เทอร์โบที่ใช้เป็นของเทียบ
นี่เดี๋ยวจากคันนู้นให้หนึ่ง
ยี่ห้ออะไรนะคามากอตจิ <laughs> รู้จักปะคามากอตจิ อืมใส่โฟโมโคเลยจบกว่าครับผม นะคันเร่งก็จะไวขึ้น ควันไม่ดำด้วย ทางร้านเราเน้นเลยนะควันไม่ดำนะครับ มีก็มีนิดนึงตุยๆนะถ้ามันไม่มีน้ำมันไม่มีควันออกเลยมันก็ผิดประเภทแล้วนะครับ มีนิดนึง นี่ อันนี้ เอฟ ซี จาก ระยองนะฮะเดินทางมา ขับมา ตั้งแต่เช้าอะมาถึง ถึงตอนเช้าเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็ประมาณเที่ยงแล้วเดี๋ยวเรา ส่ง เอฟ ซี เรากลับนะครับเพราะว่า รถมีปัญหาเกี่ยวกับไฟนะแล้วไฟมันเด้ง ไฟมันเด้งมันโชว์บนหน้าปัดนะครับ อ่าคือ พูดง่ายๆไฟไม่สมบูรณ์นะครับเลยทำให้มันเกิดปัญหาตรงนี้นะฮะ สำหรับ เอฟ ซี ระยองนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเราออกไปวิ่งทดสอบอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่จะปล่อยรถนะฮะ ก็มีการเพิ่มเติมไฟล์นิดนึงนะครับ อ่ะทำให้คนอื่นเขาทำด้วยนะทำได้ด้วยนะโอ้โหล็อกมาแบบนี้คนทำเซ็งนะเหมือนคันนี้ก็ ไม่ได้ล็อกมานะครับแต่ว่า หากล่องรอง หาวิ่งทดสอบนะครับ ของเดิมเขามันเกี่ยวกับอาการเกียร์นะฮะ ไฟโชว์นะครับ เนี่ย พอไฟล์มันไม่สมบูรณ์นะครับ เราลองอัดไฟ ลองอัดไฟโรงงานเข้าไปนะครับ แล้วก็วิ่งทดสอบหาโค้ดที่แท้จริงของมันนะฮะแล้วทำการแก้ไขนะครับ คันนี้พอคืนไฟล์นะ มันจะมีโค้ดเกี่ยวกับอา อากาศไหลสูงนะ อากาศไหลสูงก็แก้ไขนะ แก้เสร็จมีไฟ น้ำมันโชว์นะฮะตรงหน้าปัดนะครับ เนี่ย ก็แก้ไขตามโค้ดเลยนะครับ พอจบปุ๊บ เราจะทำให้มันแรงอ่าให้มันดีขึ้นนะ ก็ค่อยมา อ่าเขียนใหม่หรือว่าจูนใหม่นะครับ อ่ากับประมาณนี้นะ คันนี้เดี๋ยวจะวิ่งทดสอบสักพักหนึ่งก่อนนะครับ นี่คันนี้เอามาจอดไว้อ่า หลายวันแล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยต้องไล่ ตามโค้ดของเขานะ แก้ไขตามโค้ดงานซ่อมมันถึงจะสมบูรณ์นะฮะ รถพังนะคุณไปรูดโค้ดปิดโค้ดมานะฮะยิ่งพังหนักเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่ามันมันยังไม่ถูกแก้ไขเลยนะครับ มันต้องแก้ไขก่อนนะ แล้วค่อยทำนะครับ แล้วค่อยจูน แล้วค่อยปิดนะฮะบางอย่างนะ อันนี้ พูดถึง เพื่อนช่างนะครับ ก็ฟอร์ดมันก็จะตีดตีดนิดนึงอ่ะเวลาซ่อมนะ ผมก็เข้าใจ <laughs> อ่าช่างก็ต้อง เข้าใจมันด้วยนะครับ อ่างานซ่อม เนี่ยคันนี้ กดเมื่อกี้กดขึ้นร้อยสี่สิบนะครับ ไฟไม่เด้งไม่โชว์ ก็ จบงานนะฮะ พร้อมส่งนะฮะวิ่งนิดเดียวจุดๆเลยนะฮะ เออ คันนี้เราไม่เจอโค้ดไม่อะไรแล้ว เราทำตาม step ของเราเลย เอาคันเร่งไวแรงมานะฮะวิ่งจูดจาดนะครับ รถไปไม่เด้งไม่โชว์ รถไม่ตัดกำลังนะฮะอย่างนี้นะฮะ ถึงเรียกว่าสมบูรณ์นะครับ ไฟล์สมบูรณ์ รถสมบูรณ์ ขับยังไงก็มัน เอา นะครับ ฝาก เพื่อนช่างนะ แล้วก็ เอฟ ซี ของเรานะครับ ท่านใดนะ กับการรีแมพนะครับ การเปิดลงเปิดรอบหลายๆอย่างนะ ผมแนะนำเลยหนึ่ง เดี๋ยวพยายาม ล็อกไฟล์มานะนี่ งานเข้า เอฟ ซี ท่านนี้เลย ล็อกหรืออัดผิดช่องก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกแต่กล่องมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ดูดดูดก็ไม่ออกนะครับ อัดทับก็ไม่ได้นะ บางคันถ้าไม่ล็อกมาสวนไฟโรงงานครับเลยปุ๊บ นะสตาร์ทตึงขึ้นมาเด้งหมดเลยอะไรมันเสีย นะ เอาประมาณนี้นะฮะบนบน เอฟ ซี ก็ เสียกล่องหนึ่งใบเบิกกล่องใหม่เลยนะครับเบิกกล่องใหม่เลยชัดเจนสุดนะกล่องเก่าก็ เราก็ไม่รู้ว่า อะไรจะพังไปวันข้างหน้านะครับ อ่ะกับคลิปนี้ถึงอู่แล้วแล้วนะวิ่งทดสอบ ยาวๆ จบเรียบร้อยนะครับ อ่ะวันนี้นะฮะ กับคลิปที่ทำออกไปนะฮะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เรานะกดติดตามนะทางช่อง YouTube อูแง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อูแง้เจริญการช่างนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อูแง้เจริญการช่างนะครับอย่าลืมนะถ้าอยากแรงฟอร์ดนะมาหาเราได้เลยนะครับ รถเดิมๆไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรมากมายเร่งดี นะเพิ่มไฟล์เขียนไฟล์เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ อัปเดตกล่องนะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ